ยวซ้าย รถเขาทางลูกล่าง ตึก ลา โอ้ยนั่งถารถโดยสารกันบัดที่นี่ มานั่นมาแถวนอบัดนี้เนาะ
สิไปหยังก่อ
โอ้มาถารถโดยสารว่าสิไปชุมแพจะเข้าสันนิเดียวนี่
พารถโดยสาร
เออ
คอยกสิไปคือกันนั่นล่ะ
ไม่
แสดงว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมทางกัน
ตี
อาอาปูสาดออกมาให้กันนั่งน้ำกันคุยกันดีๆ
วะ บ่ได้ดอกสัตว์ไผสัตว์มันมันสีเก้าตัว
เอามาขี่ที่หอดสาดนั่งไว้หมอนี่ไหม
เอาบ่ขี่ที่จังไหนสุมือนี้มันยุคประหยัดเด้
เออประหยัดกระหูว่าประหยัดประหยัดโพด
ห่วย เอาแต่กินเข่าวผมก็กินบ่คือเก่าเด้เดี๋ยวนี้
เอากินยังไหนกินบ่คือเก่า
เอากินเทละคำกินอิ่มแล้วก็เศร้าอยากจะกินอีกสละ
เอาพูดได้ก็สิกินคือกันนั่นล่ะกินยังสั่นล่ะ
เอาคือยังได้ปลาคอมั่งสิเนาะได้มาสับกลางโป๊กเอาตั้งหางไปต้ม
เออ เออ ทั้งหัวเอาเอือบเกลือไปแต่กินมืออื่น
ไปขังไว้คือเก่า
หากินได้มันก็ตายทนตัว
เอาไตไตหัวมันยังอยู่เนาะ
มาสร้างเป็นแท้
เจ้าไม่เคยประหยัดจีตัวนี้
ประหยัดกะฮูว่าประหยัดมีหลายสิ่งหลายอย่างเหตุให้ประหยัดว่าถึงขนาดต้องไปเอาหัวปลาคอไปแช่น้ำไว้คือเก่าดอกเว้ย
เอาสมมติยุคประหยัดแล้วสมมือนี่
เอาละเป็นหยังออกมาแล้วนั่น
เอาไฟ บักไฟ ไปจากไหนมาจากไหนไฟเอ้ยมาหาสำลีเบิ่งกันน่ะนั่งนั่งนั่ง
ไอ้บ่พอกันโดนหูเฮ้ย
นั่งสัตว์นั่งสัตว์ ไปจากไหนมาจากไหนน้องสำ
เอาสำลี
ฮะ
บ่พอกันโดนเฮ้ย
เอ้ยตัวเป็นไหนสู้มือนี่ไฟเอ้ย
โอ้ยห้องก็สบายดีแล้วเนาะ
ตัวสบายดีตีเบื้องหน้าตัวคือเหลียงแท้
เออ เอา
ว่ามันเป็นโรคตับแล้วตี
เดี๋ยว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 สับสน
ฮะ ไม่หยังอีก
ผู้ใดซื้อฝ่ายผู้ใดซื้อสำลี
โอ้นี่เด้ซื้อไฟแม่นั่งขโมยนี่เด้
นี่บ่ไฟ
เออนี่ละไฟ
ไฟยังพื้อแหล่แต่
ไฟตกตุ่ม
โอ้ที่ใส่ผู้ใดซื้อสำลีไปที่นี่
นี่บักสำลีหมูผม
ที่
เออ
ครับนี่
แห้งแหล่ก็เก่า
โอ้ยบางนี่โมเมนโมเมนสำลีโมเมนนูนมันเด้นี่
เอา
ไม่หยังมันสัน
บักในสำลี
วะ
โอ้มาสร้างว่าโอ้ยในสำลีแห่งดำเนาะ
ในสำลี เอ้าสำลีตัวมานั่งคุยนั่งกับพ่อตัวอยู่นี่เฮ้ย
เออ ฮะ โอ้ยจะว่าพอเฮาเถอะสันพอเฮาแบบนี้เขาเผาถิ่มตะโดนแล้ว
เอ้าว่าเป็นแต่สั่งแต่บางหานี่แม่
เฮ้ยเฮาโสเลี้ยงประหยัดก็พอแง่อันนี้ซื้อๆดอก
เออ
เออถามในซุมือนี่ตัวเห็นงานอยู่ใสเกาะ
อ๋อเขาขับรถโดยสารนี่เฮ้ย
เอ้าสายใด
สายขอนแก่นชุมแพเนี่ย
ไปซุ่มแพ้ตี
เออ
เออพอดีเหรอว่าสิไปซุ่มแพ้อยู่ให้เขาไปน้ำแน่
นี่
เออโอ้ย
โอ้ยรถจะมันสั่น
โอ้ยบ่ละมันระวังจังเม็ดเว้ย
โอ้ยเจ็บดากจะน้องบัดนี้น้อง
เอาเอาเอาสำลีตัวสิเป็นหยังชุมแพเฮ้ย
ฮะ เขาไปยามแฟน
เอาแฟนตัวเฮ้ยยังอยู่นั่น
แฟนนะผัวอยู่ชุมแพ
ไปผัวเขาเหยียบข้อสิ
โอ้ยไปเห็นกระโดดกินฮอดจะซื้อดอก
ไปก็เตะ
ไปพอดีละ
พ่อใหญ่จะไปใส่ก่อน
ว่าสิไปเลาะๆนี่แหละแถวๆดอนม่งนี่ละ
ดอนมง โอ้ยบ่ได้ไปทางนั้นดอกรถตัวข่อยแค่ไปชุมแพเท่านั้นละ บ่ได้ไปมันตัวข่อยจ้ะเมียบ้านซะเจ้าไปไปไป
บ่คอยว่าจอด คอยว่าจอดดอนม่วงหรอกคอยไปชุมแพไปเดียว
เออ เออไปไป
เฮ้ยพอดีเลยเฮ้ยหันโตสิไปน้ำเฮาตัวเป็นเด็กรถเฮาเนี่ยนะ
ไม่ยัง ให้เฮาเป็นเด็กรถวัตี
เออ
แม่คือบนนอเด็กรถบ่เคยเป็นจักเทียเออให้สิเป็นให้จักมือละให้ให้
เออมีผู้โดยสารเจ็บกันเอาความเลย
ให้เฮาเก็บเงินพร้อม
เออ
วายได้เลยได้เลย บ่เคยเป็นเด็กรถจักเทีย
เอาแล้วนั่งดีๆให้พาไป
เป็นจักมือกันไปไปไปปีกปีกชุมแพเด้อชุมแพเด้อไปสิไปกับมาเด้อมามามา เอาเสียงรถจังไหนมาคือเสียงแมงภูแท้
มิ่งพูจังไหนตรงนี้เขาอุ่นเครื่องรถอยู่
อุ่นเชียงรถว้า เอาหนึ่งว่าเสียงแมงภูจ่อไหม ไปไปไปสันปีกปีกชุมแพเด้อชุมแพเด้อไปสิมาสิไปสิมาก็คืนรถเด้อห้วยกระทั่งกับพี่ตังงามไหมห้วยลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่งามม่วงลบโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่ามันตกรถเลยป้าทางพี่ตังงามไหมห้วยลูกพี่งาขามลบโอ้ยโอ้ยโอ้ยวายลูกพี่งามขาลบ
ใส่ให้งามขา
เอาโตคือบ่ลบงามขา
เอ้าผู้ใดลงงามขาผู้นั้นก็เป็นบ้าตัวเนาะ
เอา
เป็นโตเป็นเฮาโตก็บ่ลบเด้อ
วาย
นั่นแหละในห้องมัก
ตีโตก็เป็นคือเข้าอยู่ตีบักบากาม ไปไปไป คอยไปคอยมาได้ล่ะ ไปไปปีกปีกชุมแพเด้อชุมแพ
หากินตับกินใส่เงย บางดูหนังสือพิมพ์จะได้กล้าลงข่าวว่ากูเป็นเมียทักษิณวันนี้ แต่ตะศูนย์คักว่าขนาดกูว่าท่านได้ป่ากับเจ้าวลีซ้ำ เรื่องแบบนี้มันก็เสียหายแต่ต้องคนเป็นแต่สั่งคักกระดอกกระเดียแค่นี้แม่ แต่ตะศูนย์เนี่ยเล็กน้อยเอิญไม่ไงกับเป็นแต่สั่งก็แห้งหรอก ย่างกายมาละพองเอิญย่ายพองเอิญไม่ไง เอิญใหญ่มันยานมันตายตี สั่งเว้ยเอิญให้เท่ามันก็เท่าได้คนน่ะ เบื้องมองไหนจังเอิญไม่ไงเด่น เบื้องมองไหนจังเอิญยาย ถามจริงๆทำไมจึงเรียกฉันยาย
เอา
ดูที่กายหรือว่าดูที่งามขา ฉันอยากรู้ วันไหนฉันสูญขึ้นมาวันนั้นนะจะว่าหงฟ้าไม่เตือน ถึงเป็นยาย ร่างกายก็ยังดูดี มองดูทีของดีก็ยังนิ่งๆแล้วมีไหม ถ้าใครอยากลองของจริงลูกผู้หญิงอย่างฉันก็มีหัวใจ น้องทุกน้องตั้มน้องแจนน้องนิดน้องแนนไม่ยอมเรียกกันหรือว่าน้องสุวนันท์น้องจิ๊บน้องจันดาบันก็ยังดีน้องเอิร์ธชื่อเลิศจะตายมาเรียกว่ายายทำไมล่ะนี่น้องดาวน้องดำน้องแดงเห็นว่าเถ่าก็มีแหงอยู่เด้อคุณผี เถ่าก็มีหัวใจคือบ้านคือเมี่ยงเขาอยู่ไม่นอก มันเป็นเถ่าทับไว้ทับเผาชิมซื่อๆได้เด่นเอาลูกหลานมาหลายเขียนนั่น โอ้ยล่ะไอ้พวงมาไล่จะมามุนเบิด ถือไปจะหึงบุญนี่ สิไปตลาดรถโดยสารอยู่ใส่บุญ
ไปไปลูกพี่
มันเรียนมาสายหนีเพราะอะไรนี่แม่
คอยไปคอยมาในสิ่งไรสิ่งขาดขับรถก็เลย
นางขารถจะเข้ากัน
ไปไปโอ้ยอย่าสิ่งไรต่อเอ้ย เอา แม่นผู้ใดมานั่งหัวขาวจนพูนยุพูนหิมะใช่แม่ รถแน่งเฝ้าเฮ้ยไปยังนังตายหัน
ว้าย
มีเฝ้ามาไปยังเดี๋ยวนี้
หามเอ้ย รถจอดอยู่นี่ก็มาบอกกู
ไปไปเอา
หานี่
ว้ายผู้ใดมาโบกรถทั้งหลัง พูดละทั้งนา
ข้างหน้าอยู่ใส่ก่อ
พูดละนอกทั้งนา
โอ้ยก็มาบอกกูแน่นอนกูเห็นเป้าขนาด
ควักข้างหลังไม่ได้พอเสียอีกทางเส้นนาเลย
บอกผู้เฒ่าเนี่ยไปหยัง
ไปไป
ยากคือจังสิตายนี่ย่านบ่ทันรถ
ไปไปปิกปิกเอาขับรถจังไดให้ผู้เฒ่าแซงเดี๋ยวนี้
ไม่ไม่ไงพี่แม่รถผม
ใส่รถชนะ
นี่เด้
นี่
แม่นผู้ใดขับ
ผมนี่ละ
เอาโชเฟอร์แม่มานั่งมอกับเจ้าก็เดีย
เขาสิ่งเนาะ
รถจะได้มาหัวสูดจุดปูดจังสัน
วะ
โอ้ยรถจะได้จังว่ามีหลังคา
เอาหลุนไม่ล่าสุด
ถ้ากูขึ้นนั่งสิว่าตากแดดเบิดมือหันติ
ว้ายแล้วมันเย็นดี
เฮ้ยกูรักษาฝ่าอยู่เนาะ
โอ้ยเจ้าฝารุ่นไหนบุนี่มามันยัง
อ้าวเว้ย เอารถยังมาช่องฝนจงโปงจังสัน
วะ เอาเชียงเสียงไว้
เสียงมาเสียงได้เสียงดีแท้
ว้ายเสียงไว้รุ่นไม่ล่าสุดเนาะ
ชุดแลนอยู่สายไหน
สายชุ่มแพนี่ละ
มีผู้ชี้น้ำสูอยู่ติมี
ว้ายบ่อึดบ่อยาก
หัวบ้านกูนี่จะสวบแรกขนาด
โอ้ย
ไม่แม่น้ำแม่
โอ้ยบอกไปทัวทีบจะบุ
จะเบิ่งกันน่ะ
นี่นี่
นั่งนี่ติ
นั่งนี่ละมองว่างๆกลางๆเนี่ย
กูคือนั่งเบิ่งกันน่ะมันสินั่งสบายคือจังชูว่าบ่โอ้ยมันก็สบายอีหลีตะหาม
เป็นไหนบัดเนี่ย นานบ่เสียไรบัดนี้
โอ้ยกูมาอยากร้องเพลงแต่เนาะ
เอ้าเพลงไหนเดี๋ยวนี้
มาจะใส่ห่างวะ
มา ไปผมก็อยากฟังคือกัน
อยากฟังอยู่ติ
ครับ
กูจะร้องให้ฟัง
ฟังฟังฟัง
น้องคนผู้น้อยน้องคนผู้น้อยแต่หิมใหญ่ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปออกทางสองทาง
โอ้ย
โอ้ยว่า
มักแล้วมักแล้ววันนี้สั่นไหมผมขอฟังเพลงอันนั้นเนี่ย
แน่กันฟังกับจิตใจจังสี่แล้ว
ว้ายเสียงดีผมก็มักอยู่เนาะขอฟัง
เพลงหยังอีก
สาวน้ำพองสะอื้น
เออเพลงนี้แหละผมมักไหมไง
ขอหนาชื่นตาบานมุกจักก็จีสองเพลงเขาเป็นไผ
ว้ายสิริพรอำไพพงษ์
หากินขวมเลยเดี๋ยวจะอยากฟัง
อ๋อยังไงนะ
เพลงสิริพรมาตะเมมุใส
เพลงบุญสันนะ
สาวน้ำพองสะอื้น
เออ
จากเสียงร้องของพิมพาพรสิริ
บัดใดเนาะ บ่หัวจัก
เห็นสาวคนไหนของใหญ่อายจึงลืมน้อง ลืมสาวหลังกองที่ล่อใบของอยู่ข้างศาลา รอจุกของเล่นเห็นของน้องมินแล้วไม่กลับมา ไปพ่อนมหาวกะตามิน่าละไม่มาแต่งงาน
โอ้ย โอ้ย
ของเขาของเขามันสาวน้ำพองสะอิน
ขอมาแย่ได้สนะ
ของไม่ใช่สาวหลังกองสะอิน
โอ้ยบัดนี้เว่าคือยังเด็กรถกันบัดนี้เป็นเด็กรถเขามาแย่งแล้ว ชิดในนะพี่ชิดในนะพี่ ชิดในนะพี่ชิดในนะพี่ เอาชิดในนะพี่ห่วย เอา
เพื่อนผู้ใดพี่นั่น
เอิ้นเจ้าแล้วเนาะ
พี่มันจะพอมึงใส
มันไปหยัง
กูเฒ่าก็แม่มึงขุนตัว
วะ
เป็นอาชีพดอกกระเดีย
โอ้ยเบิ่งบ่คักนึกว่าผู้สาวยอมผม
ว้ายว่าผู้สาวจำนี่ผู้เฒ่าสิบ่เปีย
เออแม่นบ่ได้เนาะอัน อันไม่ใหญ่
หืม
ไม่ใหญ่มาจะใสครับ
มาแต่เฮียน
เอา มากับไผครับ
มาผู้เบิดเฮียนเนี่ย
มาบ่เทียน
อืม
อ้าวมาบ่เทียนไหนก็เห็นผู้เดียวสนี่
เอาแต่เฮียนกูเมียผู้เดียวไม่เนาะ เมื่อสิกูเสาเฮียนกูมานำหั่นน่ะ
วะ
แต่ถ้ากูถือตะกร้ามากูก็ปวดแขนก็สิตายหรอก
ไม่ใหญ่สิไปใสครับ
ไปลงมองจอดกูละ
เอา ไม่ใหญ่นี่มาบอกควรแต่หือ
เอารถมาจอดแม่มึงพาโจรจีได้
วะ
ฟังไว้เฝ้าถือปานไหนยังมาเหน็บมาแนมอยู่วันนี้แม่เอาบักขับรถมาเป็นตาตายแค่หัน กูก็คิดจังนังอยู่ขั้นเดียวกับมึงก็คิดจังพ่ออยู่อยู่ บัดมึงผู้ขับมาขับลำบากกระดอกกระเดียแท้
เออแม่น
กันขับยากปะนี่มันสื่อมันจะแจกหยังรถโดยสารนั่นน่ะ
เออแม่นละ
ซื้อหยังสลับไม่ไง
ยังว่าสื่อรถไถเดินตามเอา อันขับอย่างยากก็สี่มึงเบิดงวดไปละหัน
บอครับ ยังยังวันหนึ่งนี่ล่ะไม่ไง
กูยานมึงตายก้อนงวดเบิด เจ้าหอดมือแรงเมียมาเหยียบเป็นให้จูมือวะ กูรถนายหายนะขาดหมดเลย
อันไม่ใหญ่
ขับรถตากแดดหลายจะมาแหล่หมดเลย
อันไม่ใหญ่
หืม
ไม่ใหญ่สิไปใสครับ
นี่ยังก่อ
ไม่ใหญ่สิไปใส
สิไปเที่ยงยืน
เอา เอาไม่ใหญ่
ไม่หยัง
รถโดยสารได้หนิไม่ใหญ่
เอากับรถโดยสารนั่นล่ะรถแจกกล้วยกูมาชี้ดอก
เอา
มันเป็นหยัง
มันบ่แม่นจังสันได้ไม่ไงว่าความหมายตัวข่อยว่าสิไปชุ่มแพเท่านั้นได้รถคันนี้
เอาวัดที่หอดซุ้มแพ้สุกจอดเขาต้องขวางให้กูก้อนว่าเป็นกู
แน่
มีปัญหาหยังกูขึ้นมานั่งแล้วหั่นน่ะ
เจ้
มันกูปวดฉี่ก็ได้จอดถ้ากูฉี่ได้เด่น
เอาปาดไม่ไงไม่ไงเที่ยวสายนี่เป็นประจำติครับ
โอ้ยไม่ไงไปชูมือบ้านไทยเมืองคนไม่ไงไปชูมือ
แน่ ไปสู้มือ
มึงไปหอดโกสูงคุณน่ะ
ปาดไปสู้มืออันไม่ไงไม่ไง
อืม ไม่หยังล่ะ
ไม่ไงเป็นกะลีติ
โอ้ยบักข้ากินปากเมือง แม่ลูกแม่บ้านไหนมาบอกเป็นลักษณะนี่แม่ป้าเจ้า
ว้า โทษผมหูจัก
กูจะไหมปากมึงเด้เอารถเอารถบักปอบมึง
โทษผมหูจัก ผมโทษผมหูจักห่วย
กะลีมันจะแม่มึงใส
โทษผมหูจัก
กูเศร้าจะโดนแล้ว
เอ้าไม่ไง
หืม
ไม่ไงเป็นยังคือได้เศร้าครับ
ว่าเศร้าจังไหนไฟใหม่ซ่องเขา
ว้า ไฟไม่ต้อง
ถ้าสมัยไม่ใช่เป็นกะลีบ่มีไฟฟ้าใจจะเจียงเอา
เออ
มือนั้นประโชคดีได้ฝรั่ง
อู้ยบนออกฝรั่ง
ความสูงบ่ป่านี่ไผ
วะ
ไม่ใช่กำลังเสื่อมขาไปยันจะเจียงลมเส้นมุงไฟได้ไหมซ่อง
วันไหนอารมณ์
เขาเกิดไล่ไล่ออก
เออ
จกงานซื้อมือเลยหากินน้ำตลาดนัดโคกระเบือเอา
วะ ปาดบัดได้ไม่ไงเราเป็นกะหรี่ตั้งแต่สมัยไต่ตะเกียงอยู่บนนะ
เอากันหูจักแล้วก็จะวิพากษ์วิจารณ์ไปย่าป่านนั้น
เอา
ให้หูจักตะมึงนั่นน่ะ
มันเป็นอย่าง
เพิ่นนั่งอยู่นั่นเพิ่นบ่มีหูดอกนั่น
ไป เอ้าไม่ไง
หืม
ไม่ไงอายุอายุจักปีครับเดี๋ยวนี้
เอาสมัยปีปุ่มพ่วงตายไม่ยังอายุหาสิบเจ็ดปีอยู่เลยล่ะ
โดนอยู่เด้เนาะ
ชื่อมือมันสีเหลือหาสิบเจ็ดซ้ำเก้าซ้ำบบู
ครับครับ
บ่ได้เช็คเบิ่งอายุจากของจักเสีย
เอ้าคือว่าเช็คโหลด
มีปีหนึ่งตะโดนละละอายุยี่สิบห้าปี
ครับ
ยี่สิบห้ายุปีเดียวปีรุ่นมายี่สิบหกซ้ำบัดนี้ กูจะเป็นจากของอายุจากของบ่ยังบ่ยืน
เออ
ล่ะเอ้ยจะเป็นสาวไม่ใหญ่นุ่มนุ่มตัวด่า
ที่
มึงบัดแจ้โตมานี่เราเท่าวันนี้แม่
เอากับแม่นแล้วเนาะ
จะพัดเท่ามันหนีมันบ่คือจะเป็นสาวล่ะเอ้
เออ
ยไปใส่กันยากลำบากลำบน
แม่นผู้เฒ่าสั่นละ
ทุกกะทุก
ครับ
แต่ที่แรกก็บ่ทุกดอก
ครับครับครับ
บัดเงินเบิดจะได้จังถูกวันนี้
เอา
อืม
อ๋อมันกับแม่นแล้วเนาะ
ล่ะเอ้ยยากหายไปใส่กระไดนั่งกะยากยืนกะยากยากน้ำแข็งน้ำขา
ที่ โอ้
เนี่ยขาข้างขวามันเหน็บซ่าเด่น
โอ้ขาข้างขวาเน็บซ่า
อืม
แล้วขาขาข้างซ้ายเน็บหยังไม่ไง
ทางซ้ายเหน็บกาแฟ
วะ
คิดจะแรกกะเหน็บตายแต่คิดเจ้าเบิดผีเอาโลด ตาไม่ใหญ่นี่จะเข่ามันนี่มันบ่คือจะเป็นสาว
ที่
ย่ามพอหลับลงจังสี่ฝ่ามืออยู่ใกล้ๆกับว่าเห็น
โอ้
ย่ามมื่นขึ้นพันแจ้งจังปางเขียนหอดป่าเป็นตะเงินคือหยังนี่
ว้า เห็นหนอเสาไฟอยู่
ล่ะเอ้ยช่องก็บ่ปกติเนี่ย
ที่
อืมย่ามบ่ทันกินหยังข้ามลงจังสี่ข้ามเบิ่งกับโกนจงโปงอยู่
พาดท้องว่างได้ซื้อดอกไม่ไง
เออบัดถ้ากินข้าวลงไปอิ่มซะไหนเองบ่อยาก
เอา
ล่ะเอ้ยย่ามพอกินข้าวลงไปไปท้ายออกมันเป็นหยังจังเป็นฉี่
เอาสีมันเป็นทองคำกับบ่เป็นหรอไม่ไง
เอาบัดถ้ากินมาคอกไปฉี่ออกก็ไปไหนมาคออยู่เนี่ย
เอาอันนั้นมันเป็นไนมันบ่ละไล่ได้ไม่ไงอยู่นี่
ดี
เออ
อยู่ยากหลายหมู่ว่านเลยไปหาหมอฉันดอก
แม่เป็นหยังกับมันนี่
เฝ้าเบิดมือกับว่าพ่อหมอกูจะเป็นสั่ง
ครับ
พ่อตะแพทย์กูศูนย์
วะ
มือนมาไปคลินิกดอก
ไม่ใช่สิไปใส่สันนะ
สิไปดีใจผุนมือ
วะ
ว่าพ่อหมออะไรกระได
อันไม่ไง
หืม
ไม่ไงไม่ลูกจะคนครับ
โอ้ยเป็นนางบุญนางคูนได้ลูกชายสองคน
โอ้ลูกไส้สองคนพุ่นนะ
จ้า
อืม
ไอ้นึงก็อยู่โรงพักขอนแก่นนี่ล่ะ
อุ้ยปาดโท ลูกไส้เมียแล้วเป็นข้าราชการลูกไส้เมียแล้วเป็นตำรวจ
มันสูบซ่าตำรวจได้จับ
โอ้ย โอ้ยจะว่าแนวไหนบุ
บักที่สองแห่งเก่งกว่านั้นเก่งคนละแนว
เอา เจ๊คนละแนวแบบไหน
เอาบ่เก่งจังได
ครับ
ย่างกะตะขอนแก่นหอดซุ้มแพ้บ่ชีหอดโหลด
อุ้ยปาดโท
มึงเงิดบ่ขันวันธรรมดามันย่างเอา
เออปาดโท ลูกไส้เมียแล้วเป็นนักกีฬาเดินทน
มันเป็นบ้า
ไหว วะ
ขันวันธรรมดามันย่างเอาขันวันศีลมันทั้งยางทั้งแลน
เออ
แลนบ่แลนซื่อๆหาบถุงปลาติกแลนพร้อมกูได้
วะ อันไหม
มันเป็นคนโดดทนจะปะกันนี่อืม
ที่อันไม่ไง
หื
ลูกไส้ไม่ไงซื้อว่าจังไหนสันครับ
ลูกชายไงคือมาบักจอน
โอ้โถซื้อดาราจนจอนจอนนี่ตีไม่ไง
จอนนี่มันจะใส่จอนจัดซื้อ
วะ เอาคนที่สองเลยสันนะ
บักลูกชายหล่าซื้อมาบักซาด
เอาหนึ่งสุรชาติตีไม่ไง
เอาหนึ่งสุรชาติมาจะใส่
เอาเสียงไหน
หนึ่งสุรชาติกับลูกเพิ่นก็นั่นน่ะ
ที่
ลูกไม่ไงมันซื้อมาบักซาด
โอ้บักซา
จ้า
อืม
บักซาดตัวซื้อ
โอ้ยเอ้าไม่ไงซื้อว่าจะได้สันนะ
ไม่ไงซื้อว่าไม่ไงสำ
โอ้ไม่ใช่สำ
ลูกหลานคนแก่นหูจักเบิดยางไปทางไหนก็กับตวงไม่สำมาแล้วผมตัว
ที่ไม่ใช่สำรวยตีครับ
สำรวยจังไหนสำสอนซื้อ
ว้า สมพ่อกะลีเก้า อันไม่ไง
หืม
เดี๋ยวนี้ผัวไม่ไงอยู่ใสครับ
มึงถามหาผู้ที่แรกคือผู้ทุชาย
เอา เอามันหลายคนมันนั่นตีไม่ไง
เอาอยู่น้ำกันชุมือกับผู้ใหญ่บ้านบ้านสะอาดนั่นล่ะ
วะ
เอาสี่แล้วขันเอาให้ฟังว่าจะเป็นเฮ้แห้งไปจะช่างนอกหัวไม่ที่ได้ยินหั่นน่ะ
เอาพูดได้ผัวไหม
อบตเบิดบ้าน
วะ โอ้ยไม่ไง
หืม
ว่ากระโดนแหละไม่ไงขอเงินค่ารถนะครับ
ไม่หยังก็ลูก
ขอเงินค่ารถแน่
โอ้ยขับไปโหลดว่าจะนี่มีตังน้อย
เอา ขับไปรถตั้งน้อยมันสิมาแต่ใสสนะ
มันสิคอยเกิดขึ้นมาเองดอกเมื่อคืนกูนอนฝันอยู่หันน่ะ
เอาฝันว่าจังไหน
ฝันว่าชี้รถโดยสารมาได้เสียค่ารถนี่แหละเนาะ
โอ้ยจะฉิวเด้อ
โอ้ ยบักขับรถกับจักรบีธรรมาหลาย เบิ่งผู้เฒ่านางนั่นได้ไปหยังเนี่ย
เออ
เอื้อบัดไหนกูสิหัวใจวายตายพุ่นไง
แม่นหรือไม่ไง
กูสิบอกให้มึงจื้อไว้หันน่ะ
ไม่ยังไม่ยัง
นั่น
กูจะเป็นเห็นคักเห็นแน่ค่ะ
ฟังไว้ เอาเห็นหยัง
โอ้ยบางมือแรงนั่นรถแจกกล้วยมาจะทั้งสภาที่ไปกูดอนแลนหันหัน
ดีไม่ไง
บ่ทันโดนรถแจงว่าแลนนะคนมาแลนหันก็รถแจกกล้วยอีก พอมาหอดกันหามเอ้ย
เออทำกันตึมดิไม่ไง
ตำตึม
รถแจงว่าสิแซง
หวาดเสียวตำตึม
รถแจกกล้วยก็บ่ให้แซง
หวาดเสียว
อย่างไม่ไง
ปานนี้มันได้แซงกันไปบูหอดบ่ได้น้ำเบิ่งอีกแม่มันไปหอด
โอ้ยบ่ต้องไปนั่งเมืองดอกไม่ไงสงสัยรถสิบล้อคันนั้นที่แกพูดถอปากเสียไปเหยียบจังไดวะ
เอามึงเอาใช้ไผ่เด่น
ไว้
เน็บเนี่ยคนที่หลายกูลงยางนี่บ่ได้น้ำกูจักบาททันที
โอ้ยโอ้ยจะลงถอดไม่ไงมึงไม่พูดเลย
ไม่ตะกูได้อยู่ทั้งรถเนี่ย
แม่นกันละ
รถจังสุขับอยู่นี่ขอนแก่นเพิ่นบ่ชีน้ำเด่น
เอ้าไปยังผลคือบ่ชี
เอาแต่พักกูขึ้นมานั่งมาผ้าใหญ่ไปใส่จักเทียแม่นบ่ แต่เที่ยไหนกูสิหอดเมืองพ้นเป็นละบาด
สิผ้าใหญ่บัดนี้แหละไม่ไง
สิง่ายจริง
ครับใหญ่บัดนี้ละ
กูอยากหูจักมันสิไปมันสิแล่นมันสิเต้นเอา
แต่เบิ่งเอารถ
ขับรถระมัดระวังเด้อ
เป็นยังไง
หูจักเบรกแน่
ครับ
เมื่อเหยียบหมาได้เหยียบแต่แมวหัน
เป็นยังไง
กูสร้างมันห้องเป็นตะยาน
ไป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 
ไปไป
ปีกปีกมาเด้อมาเด้อเอ้าผู้โดยสารทุกคนว้ายลูกพี่ลูกพี่ผู้โดยสารทุกคนทุกคนมาเบ้
เบรกกับเบรกระวัง
อีหานี่
ไว้ หามเอ้ยกูบอกแล้วเบรกรถให้ระวังขนาด
แม่ผู้โดยสาร
เห็นว่าหัวซักออกไปพุ่น
สองคนตัวนี้ไหม
มึงเบรกแค่ยัง
เนี่ยผู้โดยสารสองคน
ไม่ไงผู้โดยสารผู้โดยสาร
ผู้โดยสารอยู่ใจ
แม่อยู่ทั้งที่อีหานี่
เอาอีปอบนี่มาสิแตกอิ่มแต่หัน
มึงจะยัดสีข้างไหนมึงเป็นอย่างเดียวนี่
มึงใส่กินหยังมาส่งกินแสบกินนัวแต่หัน
วะ
หากินหัวมึงเอ้ย
อันลูกข่อยว่าอันแม่นรถโดยสารบ่ว่าสั่น
เอามึงเข้าใจว่ารถแก้อ้อยตี
วะ อีหาว่าแต่รถปอแตกตึง
ว้าย
คนนั่งอยู่นี่หั่นน่ะ
หิมะหิมะโอ้ย
โดยสารตี
มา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 นั่ง
ให้แม่ขึ้นน้ำแน่ลูกหลานให้แม่ขึ้นน้ำแน่
นั่งนั่ง
เอา มาส่งศพจังไรจังมาจังสี่มันบ่เป็นเมม
อันฉีดได้นะพี่
เมมอยู่วัดคุณน่ะห้ามเลย
ฉีดได้นะพี่
อีหามึงมึงมาน้ำกูมึงก็คือขี้ไล่แต่เขาว่ามึงเห็นบอกเขาว่าอันขนศพขึ้นนั่น
ชิดในในแม่ใหญ่
เอาฉีดได้นะพี่
เอ้าพี่ใส่ไม่ชิดในในแม่ใหญ่
เอาถ้ากูขึ้นมานั่งผู้เดียวกูคือบ่ได้คิดได้เลย
อังเว้ย
เพิ่นบอกกันนะเว้ย
บักลาบักโซเฟอร์คิดในแน่ลูก
เอาคิดในจะได้ไหมไงคิดในพวกกับติดพวกมาเลยตัวเนาะ
เอาหูจักติดติดพวงมาลัยมันก็ขวมไปนั่งไว้หนามาพี่เพราะเป็น
ก็เป็นทั่วแล้วจบอะไร
ยังบ่ผู้โดยสารเป็นตายในเป็นหยัง กูช่างเว้ย
อัน อันกระแทกมา